สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ Pilot นะครับ berry cheese cruch นะครับตัวนี้เขียนว่า make with Swiss chocolate นะจ๊ะขอบอกนะครับว่าพี่แอนเคยกิน Swiss chocolate มาแล้ว เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่า Swiss chocolate จริงหรือเปล่า โอเคครับก่อนกินมาส่วนประกอบกันนะจ๊ะในนี้นะครับเขาเขียนว่าเป็น cover ice white นะครับ 23%นะครับซอสสตรอเบอรี่ 13%นะครับแล้วก็เป็นชีสแช่แข็ง 3% กลูโคสไซรัป 6% นมเบล 4% น้ำตาลแต่งหน้าเค้กคาสี 3% ครับแล้วก็เป็น เลสเวลคัปเปิล 3% โอเคครับเดี๋ยวก่อนแล้วก็มีน้ำตาลอีก 3% นะครับแล้วก็มี milk chocolate powder วงเล็บ sweet 3% พูดง่ายๆนะฮะเอ้ยเดี๋ยวก่อนมีไขมันพืช 2% นะครับโอเคแค่นี้เราจะพูดง่ายๆนะครับก็คือว่าถ้าเกิดดูนะครับที่เขาเขียนว่าเป็นเนี่ย sweet นะครับ make with sweet แต่ตรงนี้เนี่ยที่เขาวงเล็บว่าเป็น sweet นะครับคือ milk chocolate compound นะครับ 3% พูดง่ายๆก็คือ มีช็อกโกแลต sweet 3% สินะถ้าอ่านตามส่วนประกอบนะครับโอเคครับไม่เป็นไรมาชิมกันดีกว่านะครับว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างกันจ๊ะ แกะมา ตานตรานตรุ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 นนี่อย่างนี้นะครับก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวนี้ราคา20 บาทนะครับก็ต้องได้ประมาณนี้แหละจ้ะมันไม่ใช่ของ30 บาท40 บาทนะครับก็เนี่ยก็ได้ชิ้นค่านี้ครับต้องสัมพันธ์กับราคานะครับของมันสัมพันธ์กับราคานะครับคราวนี้ดมกลิ่น ก็ กลิ่นแบบไอติมทั่วไปนะครับคราวนี้ชิมรสชาติ ก็ได้รส white chocolate อยู่นะแล้วก็ค่อนข้างจะดีนะครับคือตรงเนี้ย สังเกตดีๆนะเห็นไหมตรงเนี้ย เป็นซอสสตรอเบอรี่นะ แล้วเนี่ยเวลากัดไปก็ได้รสชาติของสตรอเบอรี่ด้วยโอเคเดี๋ยวกินให้หมดเลยแล้วกัน เขาบอกนะครับว่าถ้าเกิดเทียบกับราคา20 บาทนะโคตรประทับใจเลยนะครับว่าตรงเนี้ยที่เขาเขียนว่าเป็น ซอสเน้นๆน่ะก็ครีมชีสนุ่มถามว่าชีสนุ่มจริงไหมชีสนุ่มจริงนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเห็นไหมครับที่มันเป็นซอสสตรอเบอรี่นะมันก็มีซอสสตรอเบอรี่อยู่ในไอ้ตรงไอติมเนี่ยนะแต่ว่ามันไม่ได้มีเยอะไอติมนะแต่ว่าเวลากินแล้วเนี่ยมันรู้สึกถึงความเปรี้ยวของซอสสตรอเบอรี่และที่สำคัญครับ ไม่หวานจัดด้วยนะจ๊ะดังนั้นใครที่ไม่ชอบไอ้กินไอติมหวานๆเนี่ยเฮ้ยตัวนี้คุณจะชอบนะครับได้รสชาติของชีสนะครับได้รสชาติของ ซอสสตรอเบอรี่ที่เปรี้ยวๆออกมาแล้วก็เนี่ยตรงเปลือกเนี่ยไอ้ตรงที่มันเคลือบ white chocolate ก็ได้รสชาติ white chocolate ดีและที่สำคัญคือไม่ใช่ white chocolate แบบหวานเป็น white chocolate แบบเฮ้ยได้รสชาติ white chocolate แต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะเพราะเจอบางเจ้าส่วนมากของไทยเขาไม่ใส่น้ำตาลที่มันหวานไอ้ตัวนี้ดีนะตัวนี้ดีนะเท่ากับราคาเนี่ยคือถ้าเกิดจะถามว่าสิ่งที่ไม่ชอบคืออะไรครับคือว่า มันจะควรทำเป็นขาย40 บาทอะแล้วก็แบบให้ตรงนี้นะครับใส่ซอสช็อกโกแลตได้ซอสสตรอเบอรี่เยอะๆนะครับแล้ว white chocolate ทำแบบหนาๆแบบพวกแมกนัมอะของวอที่40 บาทเนี่ยมันจะอร่อยมากแต่ว่าต้องเข้าใจนะนี่มันราคา20 บาทอะดังนั้นเนี่ยเฮ้ยประทับใจประทับใจไม่หวานด้วยอะได้รสชาติชีสแล้วก็ ซอสสตรอเบอรี่ที่เปรี้ยวมาเฮ้ย ใกล้เคียงของแพงนะใกล้เคียงของแพงนะแค่ว่าเฮ้ยเนี่ยไอ้ตรงเคลือบ white chocolate เขาเนี่ยเป็นแบบบางแล้วก็แบบว่า กับของ20 บาทก็ต้องเข้าใจอ่ะ ก็ได้แค่นี้ครับแต่ว่าถ้าเกิดทำ40 บาทพี่ว่าเฮ้ยรสชาติจะอร่อยกว่านี้นะเพราะแม้ไอ้แท่งเนี่ย มันจะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ white chocolate ก็จะเขาจะดีขึ้นนะครับโอเคครับก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยกับตัวนี้โอเคเพื่อนต่อการดูคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ